กับสบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่สวนเบญจกิติอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาจะพา พี่น้องทุกคนมาเดินรับลมหนาวอยู่ที่สวนเบญจกิตินั่นเองเนาะซึ่งเป็นสวนใจกลางกรุงเทพเป็นอีกสวนหนึ่งที่แบบ ฮิตมากๆเลยเนาะกา มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากๆเลยเนาะซึ่งมื้อนี้ก็หนาวแหละในกรุงเทพถือว่า อุณหภูมิ 20 หา 21 องศาเนาะช่วงประมาณ8โมงหา9โมงนั่นเองก็ถ้าว่าตกช่วงยามแลงๆไปนี่อาจจะหนาวกว่านี้เนาะกะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินไปยังสกายวอล์กกันเลยซึ่งสำหรับตอนนี้ซุนก็อยู่ที่เฟสแรกเนาะเฟสแรกก็จะมีหนองสา ใหญ่สวยงามเลยก็จะมองเห็นตึก สวยๆงามๆเนาะไปเดี๋ยวเราก็ เดินไปสกายวอล์กเฟสที่2กันเลยเนาะกะ ก่อนจะมาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ คลิปบอซูดในเด้อเนาะไป ตอนนี้ซุนกาเดินเข้ามา เพจที่2แล้วเพจนี้ก็จะ มีผู้คนมาเดิน มาวิ่งกันก็ หลายพอสมควรเนาะกะเพิ่นมี กลุ่มอีหยังอยู่หั่นซุนก็จะพาทุกคน เดินไปเบิ่งไปชมกันเด้อ อ๋อเพิ่นน่าจะมีงานกันนะทุกคน เพิ่นอาจจะมีงานกันเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันบางงานอันใดเนาะ อ๋องานอันเกี่ยวกับ พืชพันธุ์ต่างๆน่าจะแม่นเลย อ๋อ ใช่แล้วทุกคน เกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆ ไปทุกคนนี่ก็จะเป็นข้อห้ามเนาะ การที่ขึ้นสกายวอล์ก ข้อห้ามต่างๆ สำหรับตอนนี้ศูนย์กา ขึ้นมายังสกายวอล์ก ทางเลื่อนลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกามื้อนี้ก็ถือว่ามารับลมหนาวแบบ เป็น คลิปแรกเลยที่ศูนย์มารับลมหนาวอยู่ที่ สวนเบญจกิตินั่นเองซึ่งอยู่นี่ก็จะมีเพิ่นจัดงานว่าทุกคนเป็นบูธ นี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายหยังเนาะศูนย์ก็ มาก็พอดีเห็นเลยทุกคน อ๋อขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์ การวิ่งการเดินกันนี่หรืออาจจะเป็นแบบ คนสวนเนาะนี่ก็จะมีตัดมีเครื่องตัดหญ้าต่างๆเลย นี่ทุกคน เพิ่นก็จะมีเครื่องตัดต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดไม้ก็มีนั่นเอง แล้วก็จะมีแบบขายแบบอะไรทุกคน แบบปีนเขานะทุกคน สลิงเชือกปีนเขาก็มีนี่ แบบนั้นอะ เขามาปีนกันอยู่ต้นไม้แบบนี้เลย <laughs> บอกกันเลยว่าแบบบรรยากาศดีมากๆ เลยทุกคน เบิ่งติฮะ บรรยากาศยามเช้า อยู่สวนเบญจกิติ สุดยอดเลย น่ามาเนาะ แบบน่ามาเดินเล่นมาเที่ยวมาแบบถ่ายรูปกัน ไป เดี๋ยวศูนย์กะจะพาทุกคนเดินไปยังจุดสูงสุดของสกายวอล์ก หรือว่าทางเลื่อนลอยฟ้าอยู่ที่สวนเบญจกิติแห่งนี้นั่นเองเนาะ กะนี่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่มองเห็นแบบทิวทัศน์ของสวนเบญจกิติกะได้แบบอิสระเลย จะเห็นแบบหมู่เกาะเล็กๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ทุกคน ก็จะมีน้ำเป็นหมู่เกาะเล็กๆ ก็สวยงาม สวยงามทันสมัยมากเลย เฮาก็จะแนมเห็นตึกต่างๆ เนาะ ว่าจะเป็นโครงการนะกะจะเป็นโครงการบันแบงคอกนั่นเอง ซึ่งเพิ่นดำเนินการก่อสร้าง จุดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่วิวสวยงามมากๆ เลยเนาะ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของสกายวอล์กสวนเบญจกิติแล้วทุกคน ก็เป็นจุดที่แบบมีทิวทัศน์มองเห็นแบบได้กว้างขวางเลย ก็จะเป็นจุดที่มีแบบมุม 360 องศาเลยเนาะ เฮาจะแบบขึ้นมาแล้วก็สามารถมาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้แบบสวยงามมากๆ เลยเนาะ ซึ่งเพิ่นประดับไฮไลท์ของจุดนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่ศูนย์ยืนอยู่ ณ จุดนี้นั่นเอง ซึ่งบ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักท่องเที่ยวเนาะ เพิ่นก็จะมาแบบเดินชมภาพบรรยากาศมุมสูงของสวนเบญจกิตินั่นเอง ไปเลยทุกคน เราลงไปจุดนั้นกัน จุดนั้นก็จะเป็นบันไดขึ้น แล้วก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบที่จุดชมวิวอีกแบบหนึ่งนั่นเองเนาะ แต่ว่าอยู่ต่ำจากสกายวอล์กก็พอสมควรเนาะ ດຽວໄປເຮົາລົງໄປເບິ່ງກັນເລີຍວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນเอง ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆเนาะ น่าจะเป็นลานกิจกรรม สามารถนั่งชมภาพบรรยากาศได้ แล้วก็ถ้าว่าเพิ่นมีการจัดงาน จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งเนาะที่แบบมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถนั่งชมงานได้นั่นเองทุกคน เพิ่นก็จะมีการรดน้ำให้หญ้าเนาะ ให้หญ้าเขียวอยู่ตลอดนั่นเอง ไป ດຽວເຮົາเดินไปยังหอคอย หอคอย ซึ่งเพิ่นก็จะปลูกอันนี้ทุกคน หญ้าแบบนี้ หรือว่าบ่ได้ปลูก บ่ได้ว่ามันเกิดมาเอง หรือว่าຈັ່ງໃດเนาะ ก็มีการปลูก น่าจะปลูกแล้วนี่ จะเป็นต้นบัวนั่นเอง ซึ่งอยู่ในสวนนี่ก็จะมีต้นไม้นานาชนิดเนาะ มีหลายชนิดเลย มีหลายสายพันธุ์นั่นเอง ซึ่งต้นดอกบัวก็จะเริ่มเหี่ยวตายไปนำแล้ว นี่ทุกคน จุดที่เฮาจะขึ้นไป แต่ว่าສູນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນໄປຈັກເທື່ອເລີຍ ແຕ່ຄາວມາສວນເບັນຈະກິຕິກໍບໍ່ຈັກວ່າຈັກຮອບເລີຍເນາະ ທີ່ເຮົາຂຶ້ນໄປມາໃນມື້ນີ້ແຫຼະ. ດຽວເຮົາເບິ່ງດ້ານລ່າງກັນ ດ້ານລ່າງກໍຈະເປັນບ່ອນນັ່ງพักผ่อนนั่นเอง จะเป็นที่นั่งพักผ่อน มีเก้าอี้เป็นแบบนี้เลยทุกคน ก็แบบสะดวกดี นี่จะเป็นลานล่างเนาะ กลางคืนเพิ่นน่าจะเปิดไฟ มีไฟ ไป ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປຂ້າງບົນກັນເລີຍທຸกคน ໄປຣີວິວເບິ່ງ ໄປເບິ່ງຂ້າງບົນວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນเองเนาะ ນີ້ທຸกคน ສວນສະກາຍວອກກະໂດດເດັ່ນເນາະ สวยงามมาก ສະກາຍວອກເພິ່ນເຮັດຂຶ້ນມາ. ຂຶ້ນໄປເລີຍ ນີ້ກໍຈະເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ໃນການຂຶ້ນໄປຍັງຈຸດຊົມວິວລານລ່າງອີກຊັ້ນໜຶ່ງ. ກໍຈະເປັນແບບນີ້ ໄດ້ສາມາດມາຖ່າຍຮູບແບບເກໆ ສວຍໆ ງາມໆ ໄດ້ເລີຍ. ອໍ สวยจริง ว้าว ทุกคน ตัวเงินตัวทองใหญ่มากเลย โอ้โห ใหญ่มากจริงๆ สุดสุดเลยทุกคนแบบตัวใหญ่จริงๆเลย อ้าวหมดไปแล้ว ไปเดี๋ยวเฮากะมากลับมายังเฟสที่1เนาะเฟสที่1เดี๋ยวศูนย์กะจะพาเดินชมเฟสที่1กะ จะเป็นเฟสแรกเนาะของสวนเบญจกิตินั่นเอง ก็จะมีความงามแบบความแบบ หรูหราทันสมัยด้วย ก็จะมีหนองสาแบบนี้ทุกคน ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่เป็นตึกเนาะซะส่วนใหญ่เด้ออยู่ เพราะว่าก็อยู่กลางกรุงเทพเนาะก็จะเป็นแบบ วิวแบบทันสมัยเด้อ จุดไหนก็จะเป็นจุดวิ่งจุดเลินนั่นเอง ของเฟสแรก ส่วน ภาคนั้นก็จะเป็นถนน รัชดาภิเษกนั่นเอง จะเป็นถนนรัชดาภิเษกเนาะติดกับถนนรัชดาภิเษกแล้วก็ อีกภาคหนึ่งก็จะไป ติดกับทางพิเศษน่าจะเป็นทางด่วนนั่นเองทุกคน ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยเนาะกะ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แบบน่ามาเที่ยวเพราะว่า โซนนี้ก็จะเข้าแบบฤดูหนาวแบบเต็มที่เลยแต่บ่ฮู้ว่ากรุงเทพจะหนาวไปสัก วันเนาะเพราะว่ากรุงเทพก็อาจจะแบบ เป็นเมืองที่ก็ค่อนข้างจะร้อนนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบ น่ามาแบบเดินเที่ยว เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ซุนก็ได้พาพี่น้องทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนเบญจกิติเนาะซึ่งบากามา ชมรับลมหนาวอยู่ที่สวนเบญจกิติใจกลางกรุงเทพนั่นเองเนาะกะสำหรับคลิปนี้ซุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะจะได้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของบอซูนแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กับสบายดีสบายดีทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ Goodbye.